For the next is how to pass checkpoint. When you see checkpoint, we will stop before and we check personal luggage, includes clothing, helmet, fuel belt, first aid kit. With information in SOI for request a permission to pass the checkpoint.
มือไปโดนหรือเปล่า
The convoy at least we conduct two APC and two jeeps that carry force protection platoon, one rescue APC for medic team, and truck for carry personal luggage, engineering equipment, and anything else for self-sustainment.
พี่จิวค่ะน้ำฝนลื่นไหมคะ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าน้ำบาดาลแบบอย่างเงี้ย
ไม่ลื่น ไม่ทุกคนน้ำฝนไม่ลื่นค่ะ แต่ดี แต่ดีนะ พี่แอนเราอยู่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่เคนยามาร์เก็ต ของที่นี่ส่วนใหญ่สตาร์ทที่ประมาณ 10 ดอลลาร์จากที่ถามมาไม่ว่าจะเป็นหมวกผ้าพันคอหรือต่างๆส่วนใหญ่มันเป็นของฝาก feel แบบเป็นล็อกเล็กๆเหมือนในจตุจักรบ้านเราอะค่ะล็อกหนึ่ง
ค่ะ
บรรยากาศได้จากพี่อุ้ยว่ามันเป็นยังไง
บรรยากาศนะคะนี่ มีตะกร้า
พอมันขึ้นปุ๊บของก็ขึ้นตาม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ มัน texture มันรูปร่างอ่ะมันจะคล้ายๆกล้วยหอม แต่พอกินไปแล้ว texture มันไม่เหมือนกล้วยหอมอ่ะมันเหมือน
มันเหมือนกล้วยไข่ปะกล้วยน้ำว้า
มันจะหนักกว่า มันไม่เบา ถ้าเป็นกล้วยหอมมันจะเบาใช่ไหมกล้วยหอมบ้านเราอ่ะแล้วเรากินแล้วมันจะเบา แล้วก็ถ้ากล้วยไข่มันก็จะนิ่ม แต่นี่คือมันจะหนักกว่า
อืม
แต่มันก็
มันบอกไม่ถูก
มันเชิงกล้วย กล้วยถ้าเป็นทางใต้มันกล้วยบ้านนอกอ่ะกล้วยบ้านนอกที่แบบไม่ได้ขึ้นห้างอ่ะ
ฮัลโหลพี่ปอน
อืม
อันนี้กล้วยราคา 1,000 ปาวนะคะ
พรุ่งนี้เขาจะมีงานเลี้ยงส่งผลัด 4
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ต้อนรับผลัด 5ก็เลยมาเซตเครื่องเสียง แล้วก็ มาทำวิดีโอ
ทำทุกอย่างที่มีไฟเข้า
สื่อสารทำอะไรบ้างคะ
เครื่องเสียง
ทุกอย่างที่มีไฟเข้า
วิทยุ ETC
เรียกสื่อสารได้ทุกอย่าง
ดีเจท่านหนึ่งค่ะ
ดีเจท่านหนึ่ง โอเค